วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ นางสมถวิล อมาตยกุล เป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุวัดธาตุทองเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร นางสมถวิล อมาตยกุลเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บิดามารดาชื่อหลวงพัฒน์พงษ์พาณิชย์และนางเพี้ยนพัฒน์พงษ์พาณิชย์ จบการศึกษาจากโรงเรียนผดุงดรุณี นางสมถวิลสมรสกับนายจินตมัยอมาตยกุล อดีตเอกอัครราชทูตไทย มีลูกด้วยกันหนึ่งคน และได้ติดตามสามีที่ไปปฏิบัติหน้าที่ประจำการในประเทศต่างๆ คือสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐเฮเลนิก รัฐอิสราเอล และสาธารณรัฐอิตาลี เป็นเวลากว่า สิบ ปี เมื่อเดินทางกลับมาอยู่ประเทศไทย นางสมถวิลดำเนินธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ จนประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง และส่งเสริมสนับสนุนงานสาธารณกุศลต่างๆ ทางด้านการศึกษา ศาสนา และสาธารณสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการศึกษา เริ่มจากการสร้างโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สมถวิลจินตมัย จังหวัดเชียงราย เพื่อสนองพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และยังสนับสนุนมูลนิธิและโครงการในพระราชดำริต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยถวายเป็นพระราชกุศลอย่างสม่ำเสมอ อาทิ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โครงการก่อสร้างโรงพยาบาลในพระราชดำริทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด กองทุนพัฒนาเยาวชนและสิ่งแวดล้อมในพระราชดำริ และมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า นางสมถวิลถึงแก่กรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ เก้าสิบหก ปี